สีชมพูนะคะ พันไหมประมาณ 2-3 รอบนะคะ เราจะปักขึ้นมาด้านบนก่อนเสมอนะคะ นี่เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ตัวอย่างที่ปักแล้วนะคะ ก็จะมีหลายแบบนะคะ สำหรับน้องๆที่ชอบนะคะ ก็สามารถที่จะปักตามได้นะคะ